วันดีๆ มีได้ทุกวันนะครับ ด้วย energy clearing ถ้าคุณอยากให้ทุกวันของคุณเนี่ยเป็นวันที่แบบสดใสดีมีความมีความ positive ในตัวเอง คุณต้องทำสองอย่าง อย่างแรกคือสิ่งที่คุณควรทำก่อนนอน และอีกอย่างหนึ่งคือควรทำตอนเช้า ก่อนนอนก่อนที่เราจะนอนเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเราจะมี energy ที่มันลบ ๆ อยู่จากปัญหาจากสิ่งที่เราทำถ้าเรานอนด้วยปัญหาเนี่ยมันจะลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา สิ่งที่ต้องทำก็คือเราควร clearing สิ่งนี้ วิธีการง่ายๆที่ผมทำก็คือว่าให้คุณหายใจเข้าเป็นสีขาว และให้คุณหายใจออกเป็นสีดำเฮ้ย อย่างนั้นได้วะ ก็คือการ clearing energy ออกไป เราจินตนาการว่าเราหายใจเข้าเป็นสีขาวปุ๊บ แล้วเราเคลียร์สิ่งต่างๆ ที่มันไม่ดีออกไปจากมือ จากแขนจากขาหรือจากตัวเรา ให้เคลียร์สิ่งที่มันเครียดๆออกไปจากตัวเรา นั่นคือก่อนนอนเพื่อเคลียร์ energy ออกไป ส่วนตอนเช้าควรทำอะไร มีหลายหลายอย่างครับ แต่วันนี้ผมอยากให้คุณทำ intention setting ก็คือการตื่นขึ้นมาปุ๊บสร้างว่าวันเนี้ยคุณตั้งใจอยากเห็นเป็นยังไง อาจจะเอามือของคุณวางไว้ที่หน้าอกของตัวเอง แล้วก็หลับตา แล้วก็นึกคิดว่าวันเนี้ยคุณอยากเห็นอะไรบ้าง คุณอยากเป็นยังไงบ้างในวันนี้ แล้วคุณตั้งใจสร้างวันนี้เป็นยังไงบ้าง และนั่นแหละครับคือการที่คุณ clear energy และสร้างวันดีๆ ในทุกๆวันได้อย่างแน่นอนครับ ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยครับ เปลี่ยนความฝันสู่ความมั่งคั่งครับ